ฮะ
คนโบราณตะกี้เขาว่าว่า
เขาไปซี่ได้
บ่เขาชี้แหล้วเขาขออนุญาตนำเขาว่าโบราณว่าให้เจ้าคู่ขี้คันมือชูมันจะกุดแล้วมาดมโบราณ
เออ เออ
เป็นโบราณชัว
บ่
เขาจื้ออยู่เขากัน มาดมก็มือเจ้าสิกุดแต่มาดมบนใหม่กันเลย
แบบนั้นเลย
เออ
เออแก้วมียังเนี่ยก็อันนี้แล้วนะ
วันนี้แหละมันคัก
เอาหมดเอาหมดอย่าให้เกี้ยงอย่าให้เหลืออืม
อย่าให้เกียง
ได้
เกียงอยู่แล้ว
ว่าให้มันคนงงเนาะ
เป็นอะไร มาก็มาทีนึงทีเดียวแล้วมากูมือมันคอนก็ตอกนะ ตอกกินอยู่นั่นเลย
ทำมาทุกมือไม่ควันผลิตตอก่อนวะ โดนๆมาเยี่ยมเท่านึงได้เนาะ
โดนได้
สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวซีคือเก่า วันนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นภูขึ้นป่ายังเพราะว่าเนื่องจากอันนา พายุเข้าช่วงนี้มีแต่ฝนกับลมอย่างเดียวนี่นี่ก็ นี่ มืดครึ้มอยู่เลยภาคอัน แต่ก็ฝนหักก็เซาตกยังลมอยู่ <coughs> เบิ่งว่าสิใช้เวลาว่างๆให้มันเป็นประโยชน์ไปเยี่ยมยามพรานเติงลองเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่สบายเพิ่นว่าก็สิไปจอบเพิ่น อู้ อยู่เฮือนอยู่บ่
ไปแล้ว
เพิ่นอยู่เทิงนั่น ฮะ
โอ้แล้ว
จะ เฮ็ดไปซัง
เรียกอีหยัง
ไข้หรือว่าเป็นไข้เนี่ย ฮะ
ตึกพวกเขาอยู่
เจ็บว่าเขา
มันนั่งอยู่
โอ้ ย
ไอ้คิดไปใส่
หมด หมดสภาพนายพรานมันเจ็บว่าเขา
นี่ยาหนวดดูหนวดตลอด
ยาหนวดก็บ่ตีสร้างบ้างเอวยังเนาะ
อืม
โอ้คักเออ
เนี่ยเจ็บหัวเข่าได้ครับ
เออ ปัจจุบันผู้ก็ยากนะพาพ้นเนาะ
เออคนบ่เกี่ยวต้องเจ็บหัวเข่ากันที่
จะว่า
อื่นมาว่าเนาะ
อันบ่อยผู้สาวน้อยหนวดเนี่ยเศร้าเด้อถ้าผู้สาวน้อยหนวดนะ
เมื่อยแล้วนะหนวดก็ บ่เศร้าเลย
เออ มาจอบเพิ่นบ่สบายเพิ่นเจ็บหัวเข่าคิดว่าเพิ่นเป็นไข้ยินทนเว้าเพิ่นบ่สบายก็เลยเล่าไปก่อนว่าเพิ่นเป็นไข้ <laughs> นี่นี่ก็สิเป็นเฮือนพานเติงเด้อนี่ก็เพิ่นก็ เป็นคนมัก ง่ายอยู่ง่ายเด้ นี่
โอ้คนยากก็ยากเลย
บ่เห็นว่าอยู่ง่ายกินง่ายซะเนาะ
เอออยู่ง่ายกินง่ายบริสุทธิ์นี่บริตีว่าคน
อืม อ่า ผลงานของเพิ่นนี่
ก็
อันนี้อันนี้ปีนี้บ่เรือแต่แต่ปีใดนี่
เออปีนี้แหล้ว
นี่นะ
ก็เป็นนายพรานมา
อ่า <laughs> มันว่าเป็นนายพรานเนี่ยแต่ว่ามีแต่หมูเนาะนี่เนาะ
เออ
พราน
แท้แล้ว
พรานเว้นจากโตเนาะ
มันลายโตกับพื้นเนาะ
นี่สิเป็นเฮือนเพิ่น จังหน่อยสิพาไปเบิ่งกันน่ะเพิ่นสวนเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดสวนอยู่หลุมมันคักเยอะชาวบ้านที่นี่เฮ็ดสวน บ่ อันนี้นี่ความหมายของมันเอาไว้เฮ็ดหยังอันอันนี้
มันบอก
อ่า
แล้วว่าบอกให้พี่ปอบขึ้นมา
ใบพี่ปอบขึ้นมากันพี่ปอบป่ะนี่
เออ ถ้าพี่ปอบบ่ได้ขึ้นมาต่อไปมันจะพี่กระชื้อจะขึ้นมา
โอ้คักนะ <laughs> เพิ่นว่าตัวนี้มันกันพี่ปอบเพิ่นว่านี่พี่ปอบขึ้นบ่ได้แต่ว่า
พี่ปอบพี่ปอบกับพี่กระชื้อบ่เว้า
ยานแต่ ยานแต่พี่กระซื้อขึ้นมา <laughs>
เขาตัดมันเขาปี้เลย
เซียว เซียวเพิ่นน่ะนะมาชวนไปกินข้าวกินน้ำนำอืม
ก็เขาไปเบิ่งไอ้เรื่องกับเพิ่น
ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่มันสิพาอันไปเบิ่งสวนเบิ่งเขาเฮ็ดเป็นตาม่วนในสวนในเขตนี้เขาเฮ็ดนะ
จะดังเลยไข่ฮะ
ฮะ
อะไรไข่บูดิ
เด็กไทยเหรอโอ้เด็กไทยชอบเลี้ยงหมู หมูไหนออกอะเด็กไทยซะ
ไร
ออกหมูนี่เหรอ
ฮัลโหล
<laughs> เฮ้ยอยากอยากรวยชื่อเด้อเด็กไทยไปซอกเลี้ยงหมู
อย่าเถอะ
อ่ะ
บ่จังรวยเลย เอา
ว่าเจ้าชื่อเจ้าชื่อแล้วบ่
จะจะได้ยินเด้อ
ฮะ เจ้าชื่อรอเลขน่ะ
ยินดอก
โอ้เราบ่ได้ยิน <laughs> เจ้าชื่อแล้วบ่เลขบ่เขาชื่อนี่
เล่าลองหูมัน
เราบ่ได้ยินชำนะ
เราบ่ได้ยินเนาะ
โอ้ลำเราก็
<laughs> อู้คักคักคักนี่นี่นี่
ป้า
สินค้าเพิ่นนี่มันสิเป็นอันว่ากระตอกกระตุกได้แล้วนี่เก็บกระตุกขายเลยเพื่อ
เธอดังเลยไข่อ่ะ
ได้รีพอสมควรแล้วหาเก็บนี่กะ ขายให้เวียดพอยวนไกลกับประเทศเวียดนาม มักม่วนอยู่ได้เพิ่นกะ <coughs> นี่ เป็นตาสะออนขนาดชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาหลังจากฝนตกฝนตกแล้วน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำท่วมแล้วก็ น้ำลงว่านี่ พากันมาเฮ็ดสวนหลังจากกันแล้วไร่แล้วนา เฮ็ดเตียนไปเลยสุดคิมแม่น้ำตัวนี้ พาข้างก็สิเป็นนั่นน่ะ บ้านแดนสวรรค์บ้านใหญ่ตัวนั้นน่ะ <coughs> สำสำหรับอันน่ะบ้านที่ทางนั้นบ่าวซีอยู่นี่เป็นบ้านอาโลนตัวนี้นี่ เขาก็แบ่งกันเด้ ภาค ซุมมันอยู่ภาคบ้านนั้นก็เฮ็ดภาคหั้นซุมอยู่ภาคนี้ก็เฮ็ดอันนี้นี่ ผักหญ้าคาคิงเพิ่นปลูกนี่ คักอยู่เป็นหอมแปวหอมเป สารพัดหลายแนว <coughs> หาเลาะแต่ละสวนมัน โอ้ตัวนี้ยังบ่ทันแล้วเลยบังคักตัวนี้นี่ คัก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 โอ้เป็นตาสะอ่อนแท้อืมส่วนเราสิปลูกหอมบัวหอมบัวหรือเป็นผักกาดเพราะมันมันคือว่าพื้นที่นี่มันเหมาะกับการเฮ็ดสวนคักแน่อืมอยู่ใกล้กับอันน่ะสายน้ำนี่เลย เวลาที่ว่ายามแลงๆมันก็พากันลงมาอาบน้ำเนาะเพื่อนเพิ่นน่ะลงมาอาบน้ำแล้วก็พากันลงมาอาบน้ำแล้วก็ตักเอาน้ำนี่มารดสวนนี่โอ้คักคักคัก <coughs> ถือว่าเพิ่นเพิ่นเลือกมาอยู่นำเมียเพิ่นก็ถือว่าถูกแล้วพานเติงนี่เพราะว่าขึ้นภูก็เหมาะถือว่าอยู่บ้านอยู่เรือนเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็เหมาะนี่แหละเพิ่นจึงย้ายมาอยู่พี้นะแท้อันบ้านเพิ่นแท้ก็อยู่อันเมืองท่าปางทองพู้น <coughs> โอ้คักเนาะสวนอยู่บ้านเจ้าอ้ายเติงเนาะว้าโตเฮ็ดเรียบริมน้ำเหมาะสมขนาดเนาะ
เออ
<coughs>
ไปจักละ
เป็นหยังคือมักหนังยาวแท้หึ
พวกเขา
เจ็บหัวเข่ามาเซ็นให้กินเนาะ
จักละก็หอกกับมันไปป่าก็ไปป่าไปป่าใจแล้วก็หอกเจ็บหัวเข่ายางแห้งก็บ่ได้
เนี่ย <coughs> เอ้าจังหน่อยจะซับซ้อนเดี๋ยวกินมื้อเนาะพอดีหิวข้าวนะป๊าโตงามอีดีบางคนเอิ้นเอิ้นหุ่งบ่นี่บ่
หง
หุ่ง
มันนอกมันหน้าเฮาว่าหงหงของกินน้ำแต่ไปเจิบเอาก็ได้ไปด้วยแหละ
เออ แต่ว่ามัน โอ้
เจ้าอยู่แล้วไปเจิบเอาได้ให้ครับมัน
อันอันนี้นะ
เออ
นวดให้ค่ำพุ่นน่ะ
ให้คำโอครับ
อ๋อตัวโค้งโค้งไปฮอดเวียดพุ่น
งามเลยเนาะ แต่จริงแล้วนั่นอายหน้าแสงน้ำมีหวยได้ทันเลย
อืม อ่า
มันกระทบกับแสงแดดมันไปอายนี่
อ่า โต
สายลุง
คนตายมีแห้งได้เป็นมัน
สายลุง ความความเชื่อบ่
ความเชื่อโบราณ
คนตายมีแห้งแบบคนตะกี้เด้
อ๋อ
คนตายมีแห้งแบบแต่เฮิงแล้วก็มันขึ้นได้
อา
อืมมันมันขึ้นเป็นรังบันไดคนตายนั่นเด้
ๆอ๋ออันอันอันนี้น่ะ
เออ
โอ
บันไดมั้นคนตายแบบเขาพังแบบ
ว่า ว่าเรื่องความเชื่อ
เทื่อเขาไม่ได้พังก็มี
อืม
คนซกตะกี้นั่นเด้
โอ้
มันมัน
แล้วโตะ
บัดเฮิงปีแล้วมันขึ้นมันไปกินน้ำอยู่
อ๋อ
อยู่ห้วยบัดอยู่แถวแถวได้มันหัน
อืม
มันขึ้นนั่นแหละ
นี่ ว้าโตชัดเจนขนาดโตบักใหญ่
มันได้มันเคยลงมันก็ลงตลอดได้
นี่น่ะ
อืม
แต่มันคือว่าใกล้ๆแถวน้ำแถวนี้แต่มันอยู่เออ
ได้บัดห้วยนี่เด้มันเคย
บ่น่าได้เลย
แม่
มันเคยขึ้นอยู่
ไก่
อ๋อโอ้โค้งจวดไปพุ่น
เอ้ย
แต่ว่าเว้าเรื่องความเชื่อคือเพิ่นเว้าน่ะแต่ว่ามีอีกอย่างหนึงเขาเว้าว่าเฮาเอามือชี้บ่ได้เพิ่นว่า
มาเตะ
โอ้
ถ้ามือชี้แล้วมันแบบ
เจ้า
จักเป็นจั่งใดเขาว่ามันเป็นเหตุเป็นแนวบ่ดีมัน
ขึ้นคุกขี้เล็กนะหมอ
อ๋อแม่นแม่นน่ะกกขี้เหล็กกัน
อืมแม่นบ่นั่นแหละ
เออ มันเคยขึ้นหม้องใดขึ้นหม้องหั้นเนาะ
อืมมันเคยแต่ปีกายนี่ก็อันนี้เอื้อยเห็นบอลนี่บอลที่เขาอาบน้ำนี่
เออ
เป็นว่างได้เป็นว่าง
จะยังคู่บ่ บ่ซิ
ฮะ
คนโบราณตะกี้เขาเว้าว่า
บ่แม่นนั่นน่ะ
เขาบ่ให้ชี้ได้อ้าย
บ่เขาชี้แหล้วก็ว่าขออนุญาตนำเขาว่าโบราณว่าให้เจ้าคู่ขี้แล้วคันมือชูบ่จะกุดแล้วมาดมโบราณ
เออ เออ
ไปกินโบราณตัว
<laughs> บ่
เขาจื้ออยู่คอยกัน
อันนี้ไฟสิดม
มาดมก็มือเจ้าสิกุดจะมาดมมาซั่น เด้หายไปเลยเห็นบ่
เออหายไปแบบ
แสงแดดมันมันก็หายเองมันดอกเด้เด้
เนาะ เออหายแวบเลย <laughs> สร้างว่า
เจ้าผู้ขี่มาดมกับเจ้ามาดมมือเจ้าสิกุด
อัน ผู้เฒ่าผู้แก่แต่ก่อนเนาะตั้งสร้างว่าวย้อนย้อนเด็กน้อยเลยเนาะ
เออ เออตัวเขาตัวเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ตัวข่อยบ่ได้ได้
เออ <laughs> โอ้ยท่าแต่เพิ่นนี่เนาะ
โอ้คนดัง
ไปใช้อีกล่ะ
ไปส่งข้าวให้เอื้อยก่อนเอื้อยเป็นเวียด
มันมามาแล้วติ เออโอ้เพิ่นเอาเครื่องมาส่งให้ เพิ่นเด้อ มักหอยมักถั่วมักเผ็ด บ้า <laughs> เออเนาะ
พักกันจังหวะ มาทำนั้น
ลองเบิ่ง
ตัวเอาเองนั่นน่ะเนาะ
อืม
มีละแถวเวียด
แม่นแม่น
ถั่วบ่ทูเฮา บ้า ตีนกบด้วยเนาะ
แม่นปิ้งกบตำถั่วนี่ก็ถือว่าสุดยอดอะไรนี่
ตำบักถั่วเนาะ โอ้ยกินมัดหนึ่งก็โอเคนะนี่เนาะ
อืม
เออบ่มัดดอกอันหนึ่งก็เนาะ
แม่นแม่น
<coughs> โอ้ยบ่เปิดบ่ควันน่ะ
อืมให้จูบด้วยนี่
นี่คน ถ้าบ่ห้อยเอาบ่บ่เอาไว้เนี่ยเจ้าตายแล้วบ่มีดอกอันเจ้า
คนนะ
เออ
แต่เก่านะ
กุ้งจะคาถิ่น
กุ้งสิฆ่าคน
พอดี เป็นบ่ นี่มันหัวมันสิแท้ผมครับบ่มีดอกพันเติม
เอ่อ เออ
ตายหมดเจ้าคือกัน บ่ห้อยนี่เอาเจ้าไหว บ่ห้อยเว้ายามันมนุษย์โง่สุดมนุษย์
อืม
มันดูดหูขี่กูใช่บ่เจ้าแกงจะหน่อย
เนาะ
จะดูดเลยก่อนหอย
แม่นความลูกป้า
จะลองเบิ่งบ่เชื่อก่อน
<laughs> แม่น
หอยเนี่ยเอาไหว
แม่น
ผมไม่หอยจะสิพ่ออยู่เนาะ
อืม
จะลองรถ
เอาจุบจุบบ่ได้นั่น
มันจูบบ่ออกมัน
ต้องจุบนั่นนี่เอา อ่า
ดูดก้อนนี่
แม่น
สมมติจูบปาก
เออ
อย่างนี้ได้นี่ก็มากุ้งที่แท้ง
<laughs> สร้างว่าเลยดุนเนาะ
อีดีได้นี่ อีดีได้อยู่ในตัวได้นี่
มันบ่ห่านดีเนาะ
เออ
บ่ห่าน
แนวโบราณมา
โอ้เป็นแชร์ไว้กันเนาะ
เบาตามบ่ห่านเบา
อืมเอาแช่แช่ก่อน
แชร์ออกก่อน ว่าบ่เจ็บบ่เข้าบ่กินหอยบ่
เป็นจังที่แม่กระปูนี่
หึ
แม่กระปู
ไม่ได้
ปัดก็แม่กระปูเป็นจังที่หอยนี่ ปูกระปูไม่ส่วนมันจะว่าเขา
ญาติว่ามัน ไอ้บอกเขาบ่กินกับผม
อืม
เขาบ่กิน
เป็นแต่เตียนน่ะ ตัดผลมาก่อนมาดูว่า
บริษัทเดียว
ตัวไปตัวมันแน่เนาะ จิ้มมาเนาะ
บริษัทเดียว ไม่จะคอยแจวเอาเนาะ ไม่เรียกเป็นห่วงเลย
ก็คุยเอาเงาไปแล้วนี่ จะทำงานได้บ่ ใช่ทำงานได้จะใส่
เจียวจะมาเอาก็ได้ เอา ยืนเข้มมา มันเจ็บเข่าเลย มันเจ็บตรงเนาะ
เป็นยังดอกหอยนี่
น้อยเนาะ
อืม
อยู่ของมือนี่ก็มาห้อยแต่ว่าจะอยู่ของมือนี่ โอ้มันห้อยจะอยู่น้ำเอ็นชุด
อืม
ใส่ชุด ผู้หญิงก็อยู่น้ำเอ็นชุด
ใช่อยู่มันใส่ชุดเนาะ
ใส่ชุด
ยันว่าอยู่นำมาหอย <laughs> เป็นเมนูอบวะนี่
ต้มมาแล้ว
อืม
ได้ปะ ฮะ
อ๋อโตลมเป็นลม เขาไปนอนปลาหรือยันจะไม่หักได้แบบนี้ ใช่ละ
เอาเองน้องหนาม
โอ้ มันจำเป็นต้องใส่เนาะ
มาใส่กันละ
เออเอา มันสิบ
ไผ่เก่งเก่งเก่ง
สิบสามนาที จังหวะโทรศัพท์เจ้า
ปืบบ่
ยันเมียนเนี่ย อ่ะเกิด ผ่านเติงแตงกินให้กินอีกคือเก่าโอ้ย
เติมต้มนั่น
ผ่านเติงต้มอีกแล้ว
ต้มหอย
อ่า <laughs> อ้าโธ่พอยอกพอหยกได้แล้ว
สบายอยากไป
ได้แล้วไปแล้ว ครับไปนอนปลาตัวแห้งเนาะไม่หักทับหัวเนาะ อืม ตำมาทั่วซะอืม
รับจะคก
ตำใส่โคก สมย่อมขาม
โอ้ มาข้ามมาชม มาข้ามมาได้เอกมาชม
ตำมะขามกับถั่ววะถั่วเราเทิงเอาวะ
อืม
ใส่กับคิงเหรอ
ตำจากรู้เขาเลย
มีขิงนำเนาะมีขิงบ่แซ่บเนาะ
แซ่บนะ เจ็บพวกเขาเขาไปแซ่บกับอะไร
ปลาตัวมันคือพิลึกแท้วะเนี่ย
น่าจะว่า
เอาจนสั่นเนี่ยเอา เอา พิลึกพิโล
ทั้งหนาวทั้งลมทั้งพลมานี่เอ้า
อือฮึน่ะมันเฮ็ดอือฮึเพิ่น
คักได้มักถั่วนี่นะ
อืม
พอเราถึงเฮาบ่ได้ใส่หวานใส่ยาใช่ไหม
ไปใส่ปอกใส่ปุ๋ยเนาะ
อืม สดๆเลยนะโดยเฉพาะเลย
อืม
ใส่ตู้เย็นสิบมื้อก็บ่เป็นหยังอันนี้ บ่เหี่ยว
แม่นบ่
ตัวนี้นะ
ลองเบิ่งแล้วบ่เชื่อ
ใส่ตู้เย็นสิมื้อก็บ่เหี่ยว
บ่เหี่ยวอืม
ใส่ถุงยางมันมัดใส่เลยใส่ถุงยาง
ถ้าเป็นเวียดนี่มื้อหนึงเหี่ยวเลยเนาะ
โอ้บ่ได้ดอก บ่ฮอดมือเจ้าถือมาก็เหี่ยวแล้วพอเรือนเฮาน่ะ
โอ้ แม่น
เขาเขาใส่ยาเลยเนาะ
อืมยาลาย
ก็ใส่ยาก็ใส่ปุ๋ยมันแสบเด้ออันนี้ของเฮานี่ธรรมชาตินี่
บ่แม่น บ่แม่นใส่มันแซ่บใส่มันนั่นน่ะบ่เน่าบ่เปื่อยไว้
อืม คักๆเอาได้น่ะ
อืมใช่บ่ให้มันเน่ามันเปื่อย
อ่า อืม ยากันบูดกันเน่า
อ๋อสุดยอดเลยอ้าเฮือนมาเฮือนใหญ่ๆเพิ่นตำถั่วให้กินอีก
เออ
คักขนาด
กินหลับอยากกินนั่น
เบิดเท่านั้นเนาะ
บ่เขาจะกินหมูป่าได้ขาง
เออ
โอ้
อยากจะกินก็
เจ้าก็ต้มเอาแหละ
อ้าว
อยากกินก็เอาลงมาต้มให้กระเปียกอืม
ยังได้อีกรอบหนึงนั่นน่ะต้มเอาเคี่ยวกระดูกมันคักๆ
เออ สองหลอบยังได้
อ่า
โอ้เจ็บใจเด้หมูป่าปีนี้ได้แล้วกินบ่สะใจเนาะ
โอ้มันยังสิได้อยู่ดอก
เน่า ได้เป็นสิบ่ได้
อ่า
อยากกินให้มันสะใจรส
หมด หมดหมดยามบกๆเลย ยามมนุษย์ขี้เกลือนเนาะ
อืม
ยามดูคิดเรือนนี่ยากและจะหามันได้เนาะ
บ่มีอ่ะ
หมูป่าเนี่ยยามมันกินข้าวยามเคยเข้าให้ได้มันง่ายที่กระโตมันเนาะ
อืม
โอ้
โอ้เฮือนไกลแม่มาใหญ่ขนาดเป็นตาย้านเนาะ
อืม
คือบ่ตัดว่ะ
โอ้ไม่หมก
บ่
จบแค่หมดนะต้นน้ำอาบ
เอาเดี๋ยวยังล่ะต้มน้ำอาบอ่ะ โอ้ยวัยรุ่นต้มน้ำอาบแล้วนะ
โอ้
ขนาดเท้ายังอาบน้ำชดชน
บ่ เออเข้ายาได้บ่อาบได้เหรอ
ผมว่าขึ้นให้จอยก็ได้
ยันบ่ติดกินว่านี่ล่ะ
แต่มึงไปกินช่วงนี้ไปเข้าป่าอาบเถอะ
ว่า
น่าจะได้ไปที่จังหวัดเฮือนมาเถอะ
โอ้ยบ่ทันใจบ่ทันใจ
อืม เทซะเลย
เอาน้ำมันออกก่อน
ขนาดบอกก่อน
เอาน้ำห้อยออกก่อน
แล้ว
บ่ทันใจคอยเลย
มีแต่มีแต่ใจฮ้อนเลยเนาะ
อืม
เอา ปาโธ
บ่ทันใจ มาพี่ มาพี่ตัว นี่
อืม
โดนไหม้กันเลย
แบบนั้นเลย
เออ
เออ แก้วมันยังเนี่ยก็อันนี้แล้ว
ว่านี่แหละมันคัก
เอาหมดเอาหมดอย่าให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือ
อย่าให้เกียง
อยาก
เกียงอีกแล้ว
ว่าให้มันคนงงเนาะ
เอาปึ๊บ
หอยนี่
บรรยากาศนะครับเนาะ
จะได้แต่ว่าบริตามกฎมัน
อืม
บอกอะไร พอมีอะไรนี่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 
อืม มาจีมาเนาะ
นี่
เบิ่งขอยกัดกดมัน
เอา
อืม
จะไปดูดก้นน่าจะไปคนโง่ฮะ
อืม
ใส่กระสามใส่
ไปบ่ได้บ่ได้
สามใส่เปลือกหอย
เอาปากซี่มึงลูกมองได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรก็ได้
บ่เอาปากซี่มึงลูกลงมองได้ล่ะนี่
นี่โลด
นี่บ่
กระซามกระแซงตัวไม้ไปเลย
เอา
นี่โลนี่ นี่
อาเก้ย ยาหมองยาแหม่งเพิ่นนี่ก็
มันก้อยเจียวเลยไหนรุ่นนี้เลยเนาะ
อืม อืมดีคือกัน
อ้าว
ต้มน้ำร้อน
เอาข้าวมาเปิดจับมาเลยมาเปิดเอาไปยังนะ ไปจับมาเลยนะ
เอาได้เวลากินข้าวกินน้ำล่ะ มาตั้งแต่ว่างั้น หนึ่งโมงสองโมงเนาะ
หนึ่งโมง
มาถามว่าปืบสอดว่าปืบสิมาหัวแล้วก็
คอยหู้ว่าเจ้าหิวคอยก็หิวกันแต่คอยเฮ็ดคือบ่ฮู้เลย
เออ บ่
อืมยิ่งคอยฮู้กัน
โอ้ยกินข้าวเพื่อนอาใหญ่เด้
<laughs> ไปถามว่าปืบ
เอาบวกกันยัง นี่บวก
ก็แล้วแต่เอามือแล้วเฮานี่ มากับมือ
อ่าจะอ้อ
อ่าต่อ
บ่บ่ถึกจังหวะไว้บ่ได้ออกหมดได้นี่
สุดยอดเนาะ
ใส่แฟนใส่อนากรรมพุ่นวะ
อืม
เอา
รุ่นมากินหวะ
มาเลยมา มาลา มาเลยมากินข้าวมา
ใช่แล้วไหมวันนี้ มาเล่นมากินน้ำกัน
ตำอันนั้นไม่แต่อันนั้นได้เลย ใส่อันนั้นเคียงกับน้ำมะขาม
มา
เอาโต้
เออ
ก็เดี๋ยวมาขาดไปขาดเนาะ
อืม
มามาน้องเขา
ยอดยอดเลย
อืมดูเอาเขา อืม
ตัวเราเติมเอาสุดยอดแล้ว
กินความหอนหอนความเมา
ว้าว
เนาะ
อืม
ใส่ขิงบ่นี่
เดาตอนมีอารมณ์ ไม่เมื่อ อืม ถึงแต่ว่า
อืม
หอนมากินบ่
อืม
เดี๋ยวเอามาเชียเขา
อืม
แบบยางกินก็อยู่ปลายบุบบับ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  เป็นอะไร มากับมาทีนึงทีเดียวแล้วมากูมือมันคอนก็ตอก ตอกจริงเลย
<laughs> ทำมาทุกมือไม่ควันผลิตตอคนมา <laughs> โดนโดนมาเยี่ยมเท่านึงได้เนาะ
โดนได้
อืม
เราจะมือทีนึงก็ได้ มือเช้าพ่ออีกพ่อ
มือแรงพ่อโบอีก
พ่อแล้ว ก็สิงะทานในประตูแล้ว
อืม
คันมีของกินกับมาเลยเลยเนาะ
บ่แล้วเว้ย
หมอมามาแล้วแบบต้นเขาอะ
มาแล้ว ทั้งทั้งทีนึง
อืม
คันมีของกินกับมาเลยเลยได้บ่
มา
ไปตัวนั้นก็ตัวนั้นก็ไปทางฟันเติงตัวนั้นก็ไปทางฟันเติง
เดี๋ยวก่อนมันตอกแล้วนะ
กันมีชินหมูปลาบ่งัวเผาบ่ได้
อืม
มาคือมือเนาะ
ได้มาเลยต้องห่วง
มาคือมือเนาะ
แต่ว่าต้องเป็นต้องเป็นซุ้มเฮาถือมาได้เนาะ
อืม
เจ้าของเรือนเฮ็ดกินให้เนาะ
ไปนะตรงนั้นอืมเห็นฮะ บ่แล้วกูมือบ่ไว้กันได้บ่หนาเนาะ
ครับ
ก็ได้ไม่อยากไม่อยากเอา
ก็ได้แต่ว่า
ก็ซื้ออยู่บ่ทั้งไงซื้อเอาเด้อ
ทำไม
โอ้ยขักดิ
เรื่อง
อยู่ทั้งแท้กับโทษเอา
เจ้ามีบุญนะ
อันนี้ตำเราเทิงเอาอันนี้
ไปกินข้าวน้ำข่อยข่อยก็มีบุญเจ้าก็มีบุญ แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
อ่า
แม่น
มันง่ายเด้อ
ตำมันนอกนั่น
ก็จะกินข้าวนำกันมันง่ายเด้อ
อ๋อดิคักดิ โอ้ยทั่วดิตำได้ลายให้คักเนาะ
มันเพชรบ่ข้าวกินเออมันเพชรเตี้ยนี่เนาะ
เป็นหยังดอกเหมือนกระปูกระปูนั่นในสวนกระปู
เหรอมันกินอยู่เหือบไว้ยังหอย
บ่ว่าเจ็บว่าเขา
เขา
เออ
เอา
แกงกับผักเล็กกับชุดหยอดนะพอดี
อืม
อืม
อยู่แกงใส่หมอเนาะ
แกงข้าวหม้อ
โอ้ยขาดแล้ว
ฮู้ว่า ว่าเติง ฮู้ว่าสาเหตุเจ็บว่าเขามันเป็นหยัง
น้ำมันคอยมั้ง
อืม อืม
ไปตลอด
มันรสจักกับน้ำมันดินแห้ง
อ่านี่
ไม่ได้แทงหรอก
ดิ้นดิ้นมันก็หมดกันแล้วบ่ อืม
โอ้ไปป่าเป็นยังหน่อยอายุสิบสองปีไปป่าวันไปเที่ยว
จะต้องไปเติมดินลงเปล่า
ตัวไอ้ตะกี้ไปป่าเผาโรงเรียน เขียนมาละผักแต่วันพฤหัสผักช่องมือแล้ว
อืม
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พุธชีมือไปป่า
ความใจมักเนาะ
ตัวเขา
ตัวตัวนะครู
มันมูครูมาจอบอยู่เหือกเขามันไปป่าไปดงอะไรเขาโอ้
คอยสงสัยเรื่องเรื่องบ่เป็นตอนจะคบกับวัยรุ่นเจ้าตัวเรา
ตัดคะแนนนี่ก็ถึก
คือเจ้าตัวในครูมาจัก
ตอบตอบเป็นไข่เป็นหนาววะ
อืม ของขวง ไปหอนยามมันทิศเนี่ย มูยังอยู่ก็อยู่อยู่เฉย
อืม
เลี้ยวนะเก่าโมงเลี้ยวมาเลยเบิ้งมวยติดมวยคนนั้น
อืม
ติดมวยติดไก่
ตอนนั้นคักแล้วบ่มวยน้ำมันเนาะ
ทั้งแลนทั้งยาง เดี๋ยวนี้ไม่ได้ ปล่อยว่างมาแล้ว
ตอนเป็นนักมวยคักได้หุ่นเลย
ที่ข้าง โอ้เข่าอะไร
อืม
เข่าแรงคือยัง
มวยถึก
คนชุมยาวเนาะ
นักมวยถึกน็อกตลอด
ว่าจะจับข้อใดคือไม่เรื่องแล้วนะ
เขาเป็นเรื่องแต่เฮา
ฮะบอกเขากับเฮา กินเราได้
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว หมดสมัยอ่ะ
เป็นตามยุคตามสมัยเนาะ
เพราะว่าสิปลูกมันเพิ่มมื้อปีนี้โอ้ยยาแล้วเปลี่ยนใจแล้ว คอยบ่ปลูกแล้วมันเจ็บหัวคอยเขาลักตลอด
เอาหลักมา บปลูกมันกับปลูกเปลือกเพิ่มก็ได้ เป็นยัง ปลูกเปลือก
เจ็บหัว
ปลูกเปลือกบ่ได้ก็เอาหัวก้อยอีก
อืม
เนาะ
อืม ลองเบิ่ง
เจ้าคือบ่ปลูก เจ้าคือบ่ปลูกมันเหรอ
ก็ตัวตัวน่ะ ตัวแม่นเขารักป่วยตัวตัวกับว่าโอ้ตัวสบายเนาะ
อืม
หาแต่มาตัดตอนเฮ็ดบ่เฮ็ดสวยเฮา
เอาไหมมาเปิดคำใหญ่ๆนะนี่
อืม
เห็นอะไรหาไหน
โอ้ยยอมกันแล้วไหวกินทั้งเปลือกมัน หนักเลยแค่
เอาเด้อเขาน่ะมาซื้อ
ยัง
เราจะเทมเปลือกเลย
ไปออม
อืมมันไปตากแดดแล้ว
เลยฟองเสือ
อืม ตำกระเบื้อใส่หลายๆ ดูดกันอยู่
อันนี้แหละตะกี้เขาว่าเห็นป่ะคนเฒ่าเขาว่าว่าเขาถ้วยเล็กน้อยเขาถ้วยไปเถอะว่า
ได้
กินอีกถ้วยนึงยังอีกถ้วยนึง อันยังบ่
ได้อะไรหมูป่าของข้า
โอ้โหโอ้
ป้า
โหดแท้อะไรบ่
แต่คนมาเนี่ยอันนี้ก็สี่มือแหละยังบ่เท่าจะเกลือเขายังใกล้เจ็ดมือ
เนาะ
รอเจ็ดมือวะ
มันได้สาเหตุของว่าไป
เขาว่าเจ็ดมือเขายังใกล้เจ็ดมือแต่คนมาที่เขาเข้าป่าสี่มือแล้วยังบ่เท่าเห็นป่ะ
ลมแห้งอ่ะดิ
น้ำเย็นได้ป่ะอยู่เย็นเนาะ
นี่
อืม ว่าแต่ใจใจพวกเจ้าอยู่ป้าว่ะเดี๋ยว
เอาแล้ว โอ้ยอยู่ป่า กินหอดป่า
ครับ ยานวะ
ก็คิดฮอดอยู่
ไปไกลบ่ได้เนาะ
แม่น
เมื่อย
กินหอดจะไปไม่ได้
อืม
มันมีความเสี่ยงหลายหนึ่งเสี่ยงเขานอนไม่ได้มันหนาวเห็นป่ะ พอลมตั้งลม
มัดตอนนั้นมันได้ดังไพ่ขึ้น
ลมพักก็ไม่ได้
อยากจะไม่ฮัก
พื้นมันเปียก
ตัวจะลืมพยางเด้อไปเถอะเด้อ
อืม
อืม
อุ่นยศพยาง
ไม่ฮักครับตัวแห้ง
ตัวมัด ตัวมัดเป้เอาพยางมากวบเอาพยางปูแล้วก็ตุ่มพยางกล้วยผม
บ่
อุ้ยอุ่นแม่นั่นได้
เออต้นห่อ
บอก
ลมมันบ่เข้าเนาะ
พยาง
อืม
ต้องมันบอกเขาเนาะ
อืม
ลมมันบ่เข้าแล้วก็อายจากตัวเฮาอ่ะมัน เห็นบ่เวียดเวลามันไปนั่น ไปที่นี่ฮอดเมืองนองมันถือพยางมาเนาะมันใส่เนาะ
ก็
ยามหนาวมันถือพยางใส่อันนั้นเสื้อกันหนาวโอ้
มันมันของมันนะ
เขาเขาว่าซื้อยังเสื้อกันหนาวยามหนาวโอ้มันเราเจ้าบูฮู้นี่แหละ
ไอเดียนะ อ้าวเอาเขาเถอะ
นอน เราเห็นแต่เห็นแต่ต้น ยามหนาว
คิดว่าพอจะใช้ลงมาเรียนพี่เกิดว่ามาหอดบ้ามันเลย จากนั้น พวกจะว่าให้พอลงมา
แล้วก็ลงมาก็ขึ้น
ไอ้นี่ครับ
มีความหมายเนาะ
ผู้เฒ่า เมื่อขี่รถจะว่าเมื่อขี่รถใหญ่
โอ้เมื่อยเลย
แต่เวียงหาพี่โอ้
ช่วย
จัก จักแสบหรือบ่แสบ <laughs> เบิ่งตามสภาพ
เอียงไว้
บ่
คักแน่
มื้อหน้าก่อนทานเฮ็ดเขาขายอ้นข่อยสิเฮาสิออกเงินกันชื่ออ้นแล้วเฮ็ดลาบกินอยู่เฮือนเจ้าเนาะครับ
ได้
เออได้กินข้าวสามัคคีกันเนาะ
ไม่ต้องห่วงเออ
กินข้าวสามัคคีเนาะ
อืมอืม
เขาจะให้ต้นเลี้ยวตลาดแต่เช้าๆออกมาเลย
เออกับไปกันนี่เลย
บ่อยู่ตลาดเวียดมีเขาขายอยู่ตลาดลาวบ่มีเขาขายตัวอ้นตอนนั้นเขาไปตลาดเวียดเขาพ่อเขาขายตลาดอ้น
บอกแพงตัวบ่
จะได้ยะ
เอา สำหรับมื้อนี้ไผเข้ามาก็ขอขอบอกขอบใจ
บ่แพงดอกแสนดงเจ็ดสิบ
พ้อกันในมื้อต่อไปสบายดี
สะบีได้